Hello, I'm Andrew Biggs and this is the Big Story. สวัสดีครับ ผม Andrew Biggs ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Big Story สำหรับวันนี้ครับท่านผู้ฟังพร้อมที่จะฝึกภาษาอังกฤษไหม วันนี้เราจะคุยเรื่องที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศสเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ มันเกี่ยวกับภาพวาดที่ถูกประเมินขายทอดตลาดด้วยราคาสูงมาก ๆ เลย มันเป็นภาพวาดของ Pablo Picasso ครับ Pablo Picasso ก็เป็นจิตรกรชื่อดังมากเลยครับ แล้วก็ศิลปินมาจากประเทศสเปน มีชีวิตร้อยกว่าปีที่แล้ว ได้จากไปเมื่อน่าจะ ห้าสิบ ปีที่แล้ว ห้าสิบ กว่าปีที่แล้วครับ แต่เขาก็วาดภาพเป็นเอกลักษณ์เลย เป็นพิเศษมาก เขาเพิ่งพบนักภาพวาดของ Pablo Picasso ซึ่งเขาวาดเมื่อ แปดสิบ ปีที่แล้ว แต่ว่าไม่เคยมีใครมาดูนะครับ ไม่ได้แขวนอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ มันอยู่ที่บ้านของคนหนึ่งมา แปดสิบ ปี ไม่มีใครได้ดูนะครับ ไม่ชม ในที่สุดก็ทำการประมูลเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่กรุงปารีส แล้วมันขายได้ในราคาที่ค่อนข้างจะสูงมาก สามสิบสอง ล้านยูโรครับ หรือประมาณ หนึ่งจุดสอง พันล้านบาท ภาพเดียวนะ หนึ่งพัน ล้านบาท แต่เชื่อไหมครับว่าไม่ใช่สูงสุดที่เคยมีของ Pablo Picasso ครับ ราคาแพงที่สุดนะครับ เกิดขึ้นเมื่อโอ้เอ่อสิบปีที่แล้วครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ มีภาพวาดที่มีชื่อว่า Women of Algiers ครับ ที่มันดังมากเลย เนื่องจากว่าเขาได้ขายทอดตลาดในราคา หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดเก้าจุดสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ อันนี้เท่ากับเกือบ หกพัน ล้านบาทไทยครับ อันนี้คือเรื่องที่เราจะคุยกันในเบรกที่สองของเราวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับการขายภาพวาดของ Pablo Picasso ที่กรุงปารีสเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ในราคา หนึ่งจุดสอง พันล้านบาทนะ เยอะมาก โอเค ก่อนที่จะอ่านข่าวนี้เป็นภาษาอังกฤษ เรามาทำความคุ้นเคยกับคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องครับ คำแรกก็คือภาพวาดนะ วาดในภาษาอังกฤษก็มีสองคำก็คือ draw D R A W draw ก็คือวาดด้วยดินสอหรือปากกา อีกคำหนึ่งที่เราใช้ก็คือ paint P A I N T ครับ paint ก็คำเดียวกันที่เราใช้ในความหมายว่าสีใช่ไหมครับ เวลาเราไปซื้อสีมาทาที่บ้าน ก็ต้องเป็น paint P A I N T เป็นกริยาด้วยครับ paint ก็คือวาดด้วยสีน้ำมันนะครับ หรือสีน้ำก็ได้ ดังนั้นจากคำนี้เราได้คำว่า painting P A I N T I N G painting ครับ ก็คือภาพวาดครับคำว่า painter ก็คือจิตรกรนะครับ เนื่องแน่นอนอยู่แล้ว เนื่องจากว่าเขาก็วาดภาพใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือบทบาทของจิตรกร แต่เขาใช้คำว่า painter P A I N T E R แต่ว่า Picasso เราจะอธิบายอีกวิธีหนึ่งครับ ก็คือศิลปิน ศิลปินในภาษาอังกฤษใช้คำว่า artist ครับ A R T I S T ออกเสียงว่า artist ท่านผู้ฟังให้ความระวังนิดนึงกับการออกเสียงครับ เนื่องจากว่ามันมี S T ตอนท้ายจำเป็นอย่างยิ่งที่จะออกเสียงด้วยครับ artist อีกครั้งหนึ่ง artist ครับเเราคุยเรื่องการประมูลครับ เขาใช้คำว่า auction ในภาษาอังกฤษ สามารถออกเสียงเป็น auction หรือ auction แล้วแต่คุณนะครับ auction ก็เป็นแบบอังกฤษ auction ก็เป็นแบบอเมริกันครับ A U C T I O N auction now เรามีกริยา to sell ใช่ไหมครับ ที่เราอาจจะรู้จักอยู่แล้วก็คือขาย ทีนี้เขาบอกว่า to sell at auction ก็คือทำการประมูล ราคาทั้งนั้นเองครับ เวลาเราขายอะไรโดยใช้การประมูลก็ใช้ to sell at auction แต่ว่าสิ่งที่ผมอธิบายมาหลายรอบแล้ว ข่าวภาษาอังกฤษมักจะเล่าเป็นในรูปอดีตกาล เพราะฉะนั้นมันต้องเป็น sold at auction ไม่ใช่ sell at auction ครับ มันต้องเป็น sold at auction ครับ เมื่อกี้เราพูดถึงคำว่า painting ครับ ก็คือภาพวาด มี painting ประเภทหนึ่งที่เราต้องรู้จักด้วย เนื่องจากว่าเขาพูดถึง อันนั้นก็คือเวลามีคนมาวาดภาพของคนนะครับหมายถึงวาดคน ไม่ใช่เป็นภูเขาไม่ใช่ทะเล แต่เป็นคน อย่างนี้นะครับที่เราเรียกว่าภาพเหมือน ในภาษาอังกฤษเราเราเรียกว่า portrait ครับ P O R T R A I T portrait คนไทยจะชอบออกเสียงเป็น portrait แต่เราก็ไม่ออกเสียงอย่างนั้นนะ มันต้องเป็น portrait ครับ ลองพูดตามผมนะครับ portrait portrait ก็คือภาพเหมือน เวลามีภาพเเวลาเราจะวาดภาพคนนะครับ ก็เรียกว่าเป็น portrait ในข่าวนี้เขาจะอธิบายว่าภาพนี้ค่อนข้างจะสีสันเยอะ เขาก็เลยใช้คำว่า colorful ครับ C O L O R หรือ O U R ก็ได้ครับ ก็คือสี ถ้าเราเติม F U L ตอนท้ายก็คือ colorful เขาบอกว่า a colorful a colorful portrait ก็คือภาพวาดที่แบบเต็มไปด้วยสีสัน คำสุดท้ายที่อยากจะพูดถึงก็คือเรื่อง muse ครับ M U S E ภาพวาดนี้ครับเป็นภาพวาดของผู้หญิง ผู้หญิงคนนั้นก็เป็นเอาเป็นว่าเป็นแฟนของพิคาโซในช่วงเวลานั้นประมาณ แปด ปีครับ เขาก็เลยวาด แต่ว่าในข่าวนี้เขาจะเรียกเขาว่า muse M U S E ความจริงแล้ว muse ก็คือผู้ที่เป็นแรงบันดาลใจของศิลปะศิลปินใครๆที่เขาแบบโอ้กระตุ้นทำให้เขาอยากวาดภาพอย่างนี้ เราเรียกว่าเป็น muse ครับ M U S E ผมก็เล่าให้ฟังเนื่องจากว่าเขาใช้ในข่าวนี้ด้วย เราพักกันสักครู่ครับกลับมาผมจะอ่านข่าวนี้เป็นภาษาอังกฤษครับ
A B C.
A painting by Pablo Picasso has sold at auction for about thirty-two million euros, or about one point two billion baht, in Paris this week. The colorful portrait of Picasso's longtime muse, Dora Maar, has remained hidden from public view for more than eighty years. Painted in July nineteen forty-three, the portrait depicts Maar in a brightly colored floral hat. Maar had been Picasso's partner for about seven years, and the relationship was coming to a painful close. The work was purchased in nineteen forty-four and had not been on the market since, remaining in the family collection. Despite the hefty price tag, the work was far from the most expensive Picasso work sold at auction. In two thousand fifteen, the artist's famed Women of Algiers sold for a hundred seventy-nine point four million dollars, or about five point eight billion baht. Pablo Picasso was a famous Spanish painter and artist who died more than fifty years ago. จบข่าวนะครับเกี่ยวกับ Pablo Picasso แล้วก็วาดภาพ ซึ่งตอนนี้ขายสัปดาห์นี้ในราคา หนึ่งจุดสอง พันล้านบาท เรามาดูทีละประโยคครับ A painting by Pablo Picasso ก็คือภาพวาดของ Pablo Picasso has sold at auction ถูกประมูลขายทอดตลาด for about thirty-two million euros ก็คือในราคาประมาณ สามสิบสอง ล้านยูโร or about one point two billion baht หรือประมาณ หนึ่งจุดสอง พันล้านบาท in Paris this week ในกรุงปารีสในสัปดาห์นี้ The colorful portrait ก็คือภาพเหมือนที่มีสีสันสด สีสดใส of Picasso's long-term muse Dora Maar ก็คือของ Dora Maar ครับ ซึ่งเป็น muse หรือผู้เป็นแรงบันดาลใจมานานมายาวนานของ Picasso สังเกตไหมครับว่าเขาใช้คำว่า long time muse แสดงว่าเขาเป็นแฟนกันมานานนะครับ Has remained hidden อันนี้ก็คือ portrait นะครับ painting นี้ has remained hidden from public view for more than eighty years ก็ถูกปกปิดจากสายตาสาธารณชนนะครับ อันนี้ก็คือ public view for more than eighty years ครับ มานานกว่า แปดสิบ ปี Painted in July nineteen forty-three ภาพเหมือนนี้วาดขึ้นในเดือนกรกฎาคมพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ครับ ก็ แปดสิบ กว่าปีที่แล้ว The The portrait depicts Ma in a brightly colored floral hat ครับ ก็ภาพวาดนี้ก็จะได้เห็นเป็นภาพของมาผู้หญิงคนนี้นะครับ สวมหมวกลายดอกครับขอโทษนะครับ ลายดอกไม้ สีสันสดใส ก็คือคือ hat นั้น hat ก็คือเอ่ออะไรที่เราอยู่บนศีรษะของเรานะครับ หมวกนั่นเอง floral ก็คือลายดอกไม้ครับ แล้วก็เอ่อ colored ก็คือเต็มไปด้วยสีสีสันครับ แล้วก็สังเกตนะครับว่าเขาก็เรียกเป็น muse เมื่อกี้นะครับ แล้วก็เขาบอกว่า depict depict ก็คือจะได้เห็นภาพว่าอะไร บางครั้ง depict ก็แปลว่าอธิบายครับ แต่ว่ามันจะอธิบายลักษณะของภาพ ต่อเลยครับ Ma had been Picasso's partner for about seven years ผู้หญิงคนนี้นะครับชื่อมาเป็นคู่รักของ Picasso มาประมาณ เจ็ด ปี and the relationship was coming to a painful close และความสัมพันธ์ของทั้งคู่ครับก็ใกล้จะจบลงอย่างเจ็บปวดนะครับ painful อ๋อแสดงว่าเขากำลังจะเลิกทางครับ relationship ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างเขา coming to a close ก็คือกำลังจะปิดกำลังจะจบ แต่เขาบอกว่า a painful close ก็แสดงว่ามันเจ็บปวดด้วยครับ มันไม่สวย The work was purchased in nineteen forty-four นะครับ ภาพวาดนี้ถูกซื้อในปีพศ สองสี่แปดเจ็ด and had not been seen had not been on the market since และไม่ได้วางจำหน่ายมันคือเคยวางตลาดนะครับ ตั้งแต่นั้นเลยครับ To be on the market ก็คือขายนั่นเอง Remaining in the family collection ก็คืออยู่ใน collection ของครอบครัว Despite the hefty price tag ถึงแม้ว่าจะมีราคาสูงคำว่า hefty ในภาษาอังกฤษ H E F T Y ความหมายคล้ายๆกับ heavy ครับ ก็คือหนัก A hefty price tag ก็คือราคาค่อนข้างจะหนักนะ The work was far from the most expensive Picasso work sold at auction. แต่ผลงานชิ้นนี้ก็ยังห่างไกลจากผลงานของ Picasso ที่มีราคาแพงที่สุดที่ประมูลขายทอดตลาด In twenty fifteen, the artist's famed Women of Algiers sold for one hundred seventy-nine point four million dollars. เขาบอกว่าในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภาพวาดสตรีแห่งอัลเจียร์สครับ ซึ่งโด่งดังมากเลยครับ ถูกขายทอดตลาดในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ ห้าจุดแปด ล้านบาท พันล้านบาทครับ อันนี้มากที่สุดที่เขาเคยที่เขาเคยขาย พอมีเวลาที่จะอ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ Are you ready? Let's go. A painting by Pablo Picasso is sold at auction for about thirty-two million euros or about one point two billion baht in Paris this week. The colorful portrait of Picasso's longtime muse Dora Maar had remained hidden from public view for more than eighty years. Painted in July nineteen forty-three, the portrait depicts Maar in a brightly colored floral hat. Maar had been Picasso's partner for about seven years, and the relationship was coming to a painful close. The work was purchased in nineteen forty-four and had not been on the market since, remaining in the family collection. Despite the hefty price tag, the work was far from the most expensive Picasso work sold at auction. In two thousand fifteen, the artist's famed Women of Algiers sold for one hundred seventy-nine point four million dollars or five point eight billion baht. Pablo Picasso was a famous Spanish painter and artist who died more than fifty years ago. จบข่าวครับเกี่ยวกับ Pablo Picasso แล้วก็ภาพวาดนะครับ หลายพันล้านเลยครับ เราจะแขวนที่ไหนดีนะ ข้อมูลทั้งหมดนี้อยู่ที่เว็บไซต์ของผมนะครับ andrewbiggs dot com พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ Have a wonderful Saturday. See you tomorrow. Goodbye.